สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ kw channel จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับหม่อมเจ้าจุลเจิม ยุคล หม่อมเจ้าจุลเจิม ยุคล ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หรือท่านชายใหม่ เป็นพระราชโอรส พลโท พลเรือโท พลอากาศโท พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอนุสรมงคลการ กับหม่อมอุบล ยุคล ณ อยุธยา เป็นพระนัดดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ายุคลทิคัมพร กรมหลวงลพบุรีราเมศ และเป็นพระราชปนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หม่อมเจ้าจุลเจิมทรงมีเชษฐา เชษฐภคินีและขนิษฐาร่วมอุทรสี่องค์คือ มารินีมงคลอมาตยกุล ท่านหญิงหยอย ปัทมณรังสีเสนานรงค์ ท่านหญิงเมา หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ท่านชายมุ้ย หม่อมเจ้านภดลเฉลิมศรียุคล ท่านหญิงยุ้ย ทรงสำเร็จชั้นประถมศึกษาที่วชิราวุธวิทยาลัย และมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ก่อนจะได้รับการส่งไปศึกษาต่อจนจบมัธยมศึกษาตอนปลาย แคมเปอร์ มิลิทารีสคูล รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐ และทรงศึกษาต่อจนจบปริญญาตรีด้านวิศวกรรมไฟฟ้า จากมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นแปซิฟิกยูนิเวอร์ซิตี้ ปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย แมรามายูนิเวอร์ซิตี้ และหลักสูตรปริญญาโทด้านการจัดการกีฬา หม่อมเจ้าจุลเจิม ยุคล รับราชการทหารยศร้อยตรี ศูนย์สงครามพิเศษ หน่วยกองรบที่หนึ่ง ค่ายวชิราลงกรณ์ จังหวัดลพบุรี นายทหารประจำส่วนพระองค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร กองทหารมหาดเล็ก รับราชการที่กรมข่าวทหารบก ช่วยราชการในกองอำนวยการรักษาความปลอดภัย ราชองครักษ์พิเศษ รักษาพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผน กรมราชองครักษ์ อดีตประธานสโมสรฟุตบอลราชวิถี ราชการสนามปฏิบัติหน้าที่ป้องกันและปราบปราม ผกค พื้นที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อปี ส พันห้าร้อยสิบแปด ได้รับพระราชทานเหรียญพิทักษ์เสรีชน ประเภทที่สอง จากเหตุการณ์ที่เขาค้อ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิม ยุคล ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานยศทหารชั้นนายพล เป็นกรณีพิเศษจากพลตรีเป็นพลเอก ปัจจุบัน ปัจจุบันเป็นนายทหารพิเศษประจำกรมทหารเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ กองบัญชาการทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัย รักษาพระองค์ สนองพระเดชพระคุณเป็นราชองครักษ์พิเศษ ในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหารามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิรลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ หม่อมเจ้าจุลเจิมสมรสสองครั้ง ในครั้งแรกกับหม่อมสิริพร ยุคล ณ อยุธยา ซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคมะเร็ง มีธิดาสองคนคือ หม่อมราชวงศ์รังสิพันธ์ ยุคล คุณชายเหมา หม่อมราชวงศ์จันทรลัดดา ยุคล คุณหญิงแอ ต่อมาได้เสกสมรสใหม่กับหม่อมอัญชลี ยุคล ณ อยุธยา มีธิดาสองคนคือ หม่อมราชวงศ์แม้นนฤมาศ ยุคล คุณหญิงแม้น หม่อมราชวงศ์จันทรนิภา ยุคล คุณหญิงไหม ขอขอบคุณข้อมูลจาก วิกิพีเดีย สารานุกรมเสรี